เรื่องราวแปลกๆมันก็เกิดขึ้นแทบจะตลอดเวลา ซึ่งถ้าหากไม่มีหลักฐานมายืนยันและหลายคนก็อาจจะไม่เชื่อ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับและนี่คือถ้าไม่ถ่ายเอาไว้ก็คงไม่เชื่อ เฟอร์รารี่คันนี้นะครับกำลังโดนตำรวจไล่จับอยู่และคนขับเขาก็เลยทำอะไรที่มันเข็มขัดสั้น อืมเห็นตอนแรกผมนึกว่าถ่ายหนังนะครับ จระเข้มันก็น่ากลัวนะครับแต่เราอาจจะเปลี่ยนความคิดได้เมื่อได้ดูคลิปนี้ น้องน่ารักขึ้นมาทันที เทียรี่แกรนนะครับก็กำลังจะทำสถิติใหม่ในการขับรถยนต์โดยใช้แค่สองล้อ ดูไปดูมามันก็แปลกตาไปอีกแบบนะเนี่ย
So let's hold our breath for him. Let's wish him well because he goes through the right, now the left. This is where he
อีกคนโยนบอลส่วนอีกคนกำลังจะตบมือ จังหวะเป๊ะเวอร์ พายุลูกนี้กำลังจะพัดเข้าไปในเมืองที่มาเลเซียแต่ทว่าก่อนขึ้นฝั่ง มัน ก็หายไปซะงั้น ปกติคนเราใช้ไม้ตีปิงปองกันเนี่ยแต่ผู้หญิงคนนี้ใช้หน้าตัวเองตีแทน น้องปลาตัวนี้ก็มีนิสัยแปลกๆนะครับคือน้องชอบเล่นกับคน คนก็เลยเล่นด้วยนะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วคนก็เลยฝึกน้องอีกสักหน่อย ครับตอนนี้น้องรู้จักเรียนรู้ที่จะคาบของมาให้คนแล้ว มันดูเหมือนอะไรแปลกๆนะครับที่จะโยนลูกบาสไปหลังแป้นบาสแบบนี้ แต่มันก็เปลี่ยนไปทันทีเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ลูกบาสมันกระดอนไป สี่ห้า ครั้งนะครับก่อนที่มันจะลงห่วง ในการแข่งขันรถนะครับบางครั้งมันก็เกิดความผิดพลาดได้ คันหน้านะครับเกิดปัญหาคันหลังที่ตามมาก็กลายเป็นโดมิโน
And there's millions and millions and millions of dollars of damage here at the mighty
อืมเสียหายหลายล้านนะครับแบบนี้
Uh, my first thought is that everybody's okay.
ก่อนจะเข้าเส้นชัยนะครับนักแข่งคนหนึ่งดันล้ม และนักแข่งคนสุดท้ายดันได้ที่หนึ่ง น้องคนนี้กำลังจะโชว์ว่าร่างกายของเธอนะครับยืดหยุ่นได้ขนาดไหนก่อนที่มาสคอตจะมาสังเกตเห็น ครับมาสคอตก็อึ้ง แกะตัวนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่มีพิษภัยอะไรแต่ชายคนนี้น่าจะโชคร้ายนะครับ เพราะว่าน้องอาจจะกำลังอารมณ์เสียอยู่ สุดท้ายนะครับเขาก็สลัดมันหลุดไปจนได้ เมื่อความเร็วมากพอนะครับ คุณอาจจะทำแบบนี้ได้ หลายปีก่อนนะครับที่นิวยอร์กจู่ๆก็มีลมแรงพัดเจ้าบอลลูนบาร์นี่เนี่ยไปเกี่ยวกับไฟข้างทางเนี่ยจนบอลลูนมันขาด คนข้างล่างก็พยายามทำให้มันทรงตัวได้ รถของลีออนสมัตนะครับก็จะดูแปลกๆ ซึ่งบางคนก็บอกว่ามันเหมือนโปเกมอนตัวหนึ่งเนี่ยไอ้โพไลกอนหรือเปล่า อ่า ถ้ามันมีคนไม่ชอบนะครับก็อาจจะต้องมีคนชอบ ชอบขนาดเอามาแต่งกับรถตัวเอง แล้ววิ่งไปบนถนน ว่าแต่ ผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย โชว์หลบหอกนี้นะครับชื่อว่าวูชูเกม เป็นโชว์การต่อสู้ที่ดูแล้วน่าหวาดเสียว เพราะถ้าพลาดเพียงนิดเดียวเนี่ยอาจจะบาดเจ็บได้ อืม ผมว่าน่ากลัวมากกว่าหวาดเสียวนะเนี่ย ครับ ผู้หญิงคนนี้กำลังเอาไก่ทอดจิ้มลงไปใน น้ำอัดลม
Caught a woman at the U S Open dipping a fried chicken strip into a cup of cola.
ช่างภาพกำลังตามหาหมีขั้วโลกอยู่เนี่ย แต่ทว่าเขาดันไปเจอเข้ากับน้ำแข็งถล่ม ก็โชคดีนะครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ และหญิงสาวคนนี้กำลังจะยกน้ำหนักที่หนักกว่าตัวเธอเอง สี่ห้า เท่า ชายคนนี้กำลังงีบอยู่ริมสระน้ำเนี่ยจู่ๆหมีที่ไหนไม่รู้ก็มาจิบน้ำจากสระ ก่อนที่หมีมันจะสงสัยเนี่ยว่าชายคนนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ และทั้งคู่ก็ตกใจกันจนหมีมันวิ่งหนีเข้าป่าไป ความเร็วของลูกเทนนิสนะครับตอนที่เสิร์ฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงและผู้หญิงคนนี้ ก็เสิร์ฟพลาดไปโดนเข้ากับเน็ตจนมันพัง เส้นคู่กลางถนนนะครับหมายความว่าห้ามแซงแต่รู้สึกว่าคนขับรถบรรทุกคันนี้จะไม่ทำตามและก็เกือบเป็นโศกนาฏกรรม ในการแข่งบาสเนี่ยบางครั้งมันก็มีโอกาสที่คนดูเนี่ยจะได้มาเล่นบาสกับนักบาสที่เขาชื่นชอบ แต่มันจะเป็นยังไงล่ะเมื่อคนธรรมดากลับบล็อกนักบาสมืออาชีพได้ ครับมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่มันน่าอายทันที ในการประชุมมันก็น่าเบื่อเนี่ยครับนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ยก็เลยเอาคลิปตลกให้อีกคนดู ก่อนที่ทั้งคู่จะฮาแตก ว่าแต่ดูคลิปในสภาได้ด้วยเหรอ ที่ต่างประเทศนะครับนักข่าวมักจะบอกให้ผู้คนเนี่ยอย่าออกจากบ้านตอนมีพายุถล่มอยู่ แต่ถ้าว่าดันมีใครบางคนนะครับออกมาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายยามเช้าเล่นเอาซะเจ้าหน้าที่งงเป็นไก่ตาแตก ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบาย สวัสดีครับเย้